ได้บ่
ได้อยู่ครับ ได้บ่
โอ้ย บ่ บ่ บ่
ดอกน้อย
ใส่เบิ่ง
ใส่เห็ด กำลังมา
เออ นี่ก็
โอ้ ได้หลายตัวนั้น
มาแต่พุ้นละ เออ อู้ หมุนป่าหมุนดงมาว่าซั่น
ครับ อึ๊บ โอ้ พี่น้องครับ อันนี้พอจุ่มใหญ่เขาเจอแรก เห็นบ่ครับนี่
ตาดีเนาะ
เห็ดแรก เห็ดแรก อ๋อ จุ่มใหญ่เทื่อแรก ยังมาแต่ทางไหนครับนี่ โอ้ มาไกลแท้
โอ้ย อยู่บ้านบ่มีป่า
โอ้ มาซบฝนตก บ้านสะกุด จุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ อึ๊บ โอ้ คืออยู่หกแท้ เดี๋ยวเห็นบ่ครับ อึ๊บ โอ้ เอาได้บ่เนาะ อึ๊บ โอ้ ขาบกยางยาวเลยครับ เห็นบ่นี่ ตัดออกครับ ต้องตัดออกก่อน ฮะ ยายเห็นกล้องบ่นี่ เห็นกล้องบ่
โอ้
ได้บ่
ดีแท้
ไหน ครับ โอ้ ยางหมาตัวนั้น เห็ดปวกตาบคือใหญ่แท้ เบิ่งนะ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เอ๊ะ
อยู่บ้านไหนล่ะ มีกล้อง
เมฆดำนี่แหละครับ นี่ ดอกใหญ่ๆ เห็ดปวกตากนะ เออ นี่ อึ๊บ พี่น้องครับ คนน่ะ เห็นบ่นี่ ยายเพิ่นได้ บอกยางใหญ่นะครับ นี่ อันบานนี่ซ้ำกระด้งหมดเนี่ย เอานี่ครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้โห เงินหาหมาน ฝนตกตกก็มา ครับ อยู่ใต้เงาไม้เลย จุ่มบอกยางใหญ่นะครับ นี่ เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียว อันนี้หมู่นี่ใหญ่ได้ส่ำกำปั้นพุ้นเด้อนี่ ส่ำมือคนพุ้นน่ะ คันใหญ่สุดนี่ ผมเคยพ้ออยู่ดอกหนึ่ง 2-3 ขีดนี่ บ่ได้ถ่ายรูปไว้ให้เบิ่ง ตอนมาไต่ใหม่ๆ เออ เห็ดหลายกว่านี้อีก ตอนมาไต่ใหม่ๆ นี่ โอ้ อันนี้ก็จุ่มใหญ่คือกันครับ มัน โอ้ แต่บ่ใหญ่ปานใด เริ่มสิบานแล้ว เห็ดนี่เฮาจำหม่องมันออกได้มันออกหม่องเก่าเด้อครับ บ่หม่องเก่าก็บ่ยับไปบ่ไกลนะครับ อยู่ละแวกแถวๆนี้แหละแถวๆอันหม่องป่ามันเคยออก ผมก็อาศัยจำเอานี่แหละ <coughs> มื้อนี้ฝนตกครับไอ้กล้องมันเลยเป็นมัวๆครับ ละอองน้ำมันถือขออภัยเด้อถ้าภาพมันมัว ผมบ่ได้เซ็ตอิหยังเปียกหมดแล้วตอนนี้ เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว คันดอกน้อยๆนี่มันบ่ใหญ่เลยครับพี่น้องเก็บบ่โลด มันดอกส่ำนี้แหละครับมันใหญ่มันก็สิแตกขึ้นมาเลย ตะปุตะปิขึ้นมาเลย หลายจุ่มเนี่ยปลานี่10จุ่ม จุ่มหน่อยโพด เดี๋ยวดอกหน่อยให้เขาเก็บก่อน เจ้าของเอาดอกใหญ่ไปหมด <laughs> เขาสิว่าบักห่านี่ <laughs> บ่จงไว้จงแต่ดอกน้อยมาให้กูเลย โอ้พี่ได้อีกดอกหนึ่ง <coughs> ตัดจำ พุ่นน่ะ ขึ้นกระตาแล้ว ไปจักโลมื้อนี้ ย่างเลย ย่างจักโล นี่เด้ หมกยางใหญ่นะครับ มื้อเช้านี่บ่เห็นใบไม้บัง พี่น้องครับเห็นบ่นี่ อีกบานหนึ่งนะนี่ โอ้ยแตกแตก เสียงบัวมัน ขาหักขาบกยาวๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ปล่อยอีกแล้วครับหมานบ่ เบิ่งครับจุ่มยางใหญ่นะครับ กึ๊บ มันนะ ใหญ่กว่านิ้วชี้อีก นะครับ เทียบกับ ดอกมูนี่บ่ติดเลยเด้ที่ได้อันก่อนนี่ เห็นบ่ครับ จอดรถไว้ไสครับ หนองบากพุ้นนะ อุ้มหนามเล็บแมวเลย เริ่มจีบานนั่นแหละ มื้อเช้านี่บานเลย พรุ่งนี้เช้าบานแน่ อึบ อึบ แดดแมงมุมก็หลาย น้องครับ ป่าลับ ป่าลับ อยู่ข้างทางเลยนี่ จอดรถเลยนี่ ใช่ละ พี่ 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 ป่าลับ ป่าลับ โอ้ อีกหนึ่งบาน สวยๆ เห็ดบานสวยๆ จ้า มื้อนี้ <laughs> เอากล้องเหน็บไหล่แล้ว พอตัดขาได้ มื้อนั้นถือ แต่ซุเทื่อถือกล้องอยู่ เก็บเห็ดมือเดียวบัดนี้ มือหนึ่งถือกล้อง บ่เคลียร์ดอก ไป ส่ำนี้แหละ มีอีกบ่ เอาพี่น้องครับ อีกจุ่มใหญ่ๆ ครับ เทิงโพนครับ โอ้ หมาน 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 หมานเด้อ หมาน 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 จุ่มอย่างใหญ่เลยครับ แต่ว่าขาสั้นโพด ขายาวๆ เนี่ยเนาะ โอ้ น้ำหนักนี่ซุปเปอร์ พี่น้องครับ ทั้งจุ่มทั้งบานอยู่นำกันครับ เอ๊ะ ใครโทรมา รับโทรศัพท์สักครู่ ได้อยู่ครับ ตรงก็ พี่พรโทรมาครับพี่น้อง ฮะ อยู่ไหน อยู่ขึ้นมาเตี๋ย ดงกอ ดงกอ ลงมาจากหลงยางแล้ว พอได้เก็บอยู่ บ่มานะ มารอบเดิก โอเค โอเค พี่พรโทรมาถามครับพี่น้อง มารอบเดิก ตอนนี้มาคนเดียว เขียวจูมบักอย่างใหญ่เลยครับ อันนี้เห็ดไข่เขียวแท้ เขียวอื้อคือเลย โอ้ ว่าแต่ เอ๊ะ ว่าแต่จุ่มเดียวสองจุ่มตัวนี้ สองจุ่ม ถ้าแต่ถ่ายทำอยู่นี่เก็บเห็ดบ่ทันเขาตัวเนาะนี่ บ่ได้เต็มตาเลย บ่เห็ดปวกจากป่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ พ้อจุ่มหนึ่งเห็นแต่ไกลแล้วครับ บักอย่างใหญ่เลย ส่ำกำปั้นเลยล่ะ จุ่มนี่ใหญ่อีหลี ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ ส่ำกำปั้นเลย หมานหมาน มึงตัว หาไปหามาอยู่เต็มกะต่าแล้ว แล้วก็ในเห็นบานหนึ่งอยู่ไสล่ะ เห็ดบานอยู่ไส นี่บ่ เห็ดเมาตัวนี้ ว่าสองบานพี่น้อง สองบาน สองบาน โอ้ กระเป๋าบังแล้ว นี่ครับ งามๆ สองบานสวยๆ อึ๊บ แต่ว่าฝนตกแทก ฝนตกถืก มันฝนตกแทก เฮาต้องไปผึ่งไว้ครับ มันซั่นมันสิขึ้นรา มันสิเน่า ต้องเอาไปผึ่งไว้ เย้ หมุน เฮ็ดตกบ่อย่างแฮง พ้อแต่จุ่มใหญ่ๆ แท้เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ เอากล้องใส่ไล่มานี่ เฮ็ดซื้ออันนั้นมาใหม่ครับ ซื้อสายสะพายมาใส่กล้อง อยู่บ่ได้ถือ นั่นนะ ไต่ไปไต่มาอยู่เต็มตาเด้ หมานแท้มื้อนี้ พี่น้องเห็นบ่ครับ อีกสองจุ่มครับ ภาพคือมัวแท้พี่น้อง โอ้ ฝนตกครับ กล้องมัว น้ำถืกกล้อง สองจุ่ม ลาไปก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บเต็มตา พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อ เพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ ราตรีสวัสดิ์ กล้องบักอย่างมัว น้ำนะครับ น้ำถืกเลนส์ มันเลยมัว ขออภัยเด้อ